ครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารสั่งผ่านแอป Delivery ครับ วันนี้เราสั่งผ่านค่ายเขียวเข้มครับ Grab ครับ พอดีได้โปรโมชั่น Miss You มานะครับ ก็คือถ้าไม่ได้สั่งนานๆเนี่ย Grab จะยิงโปรโมชั่น Miss You ให้นะครับ ก็คือ เอ่อลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นจุดคุ้มทุนที่สุดก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็คือลด หนึ่งร้อย บาทพอดีนะครับ ร้านนี้ครับเราสนใจคือร้านป้าจิบขายนะจ๊ะนะครับ อยู่ซอยวชิรธรรมห้าสิบเจ็ด คืออยู่แยกบ่อปลาครับ ตรงโซนที่เขามีอาหารขายเยอะๆครับ มีผลเอ่อมีอาหารตามสั่ง มีส้ม มีส้มตำ มีผลไม้ มีบะหมี่เกี๊ยว มีฟลุกบะหมี่เกี๊ยวขายตรงนั้นนะฮะเขาอยู่โซนนั้น แต่ว่าร้านนี้เขาจะขายตอนเช้าถึงตอนเย็น นะครับ ชื่อร้านป้าจิบขายนะจ๊ะนะครับ ตอนแรกเป็นร้านรถเข็นครับ ผมขี่ผ่านใหญ่ผ่านบ่อยเพราะว่าเป็นทางเข้าเข้าบ้านผมพอดีนะครับ ตอนนี้ร้านเขาขยับขยายเป็นร้านเป็นตั้งโต๊ะแล้วนะครับ อยู่ข้างในโซนเต็นท์เขาแล้วนะครับ น่าจะพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ ครั้งแรกนะครับ พยายามสั่งมากเลยครับ พยายามเพราะอะไรราคาดีจริงๆร้านนี้นะครับ ครั้งแรกสั่งเสาร์ที่สิบห้าครับ ไม่ได้กินครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าอีท่าไหนครับ ไม่ได้กินครับไรเดอร์ยกเลิกร้านปิดนะครับ เพราะร้านก็อาจจะงงๆ ไม่เคยมีออเดอร์ออนไลน์มาก่อนนะครับ แล้วก็นะฮะ ร้านก็อาจจะงงๆครับ เวลาเปิดยังไม่แน่นอนเดี๋ยวนะครับ เป็นเป็นเช้ามั่งแล้วพอเห็นอีกทีแก้มาเป็นวันอาทิตย์วันเดียว ตอนนี้นะครับ เสาร์ที่ยี่สิบสองก็ลองอีกทีเห็นร้านเขาเปิดเขาแก้เวลาใหม่และเป็น จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ตั้งแต่กี่โมงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเอาหลุดไปไหนละสักครู่นะครับ นี่ครับสำหรับร้านนี้นะครับเป็นสงสัยคงเป็นออเดอร์แรกบน Grab นะครับผมก็เลยรีวิวให้นะครับเอ่อไม่ใช่แล้วก็มีบน Grab ถ่ายรูปได้อีกห้ารูปครับแนบรูปได้เออเดี๋ยวนี้ดีจังแนบรูปได้ผมก็เลยแนบรูปให้ดูกัน นะครับมีอยู่ห้ารูปที่ผมได้รับมาแนบรูปไปให้ดูนะครับผมก็รีวิวอธิบายไปเห็นไหมครับนี่นะฮะ เยี่ยมยอดจริงๆครับ นะฮะ ร้านนี้ก็กลายเป็นเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันใช่ไหมนะครับสักครู่นะครับอ่าใช่นะครับเปิดทุกวันนะครับสิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับ เดี๋ยวให้ดูราคาครับเขาขายได้ไงอ่ะคือว่าขายราคาเปิดร้านผัดกะเพรายี่สิบเจ็ดบาทครับ ขนมปังเพิ่งสิบสองบาทครับยี่สิบเจ็ดบาทคือมีอะไรครับคุณผู้ชม มีเลือกได้ครับเนื้อหมูไก่ครับโอ้เลือกได้นะครับเนื้อหมูไก่นะฮะ นะครับเลือกได้เลยนะครับ มีผัดกะเพรามีข้าวไข่เจียวสิบแปดบาทนะครับ ข้าวไข่ดาวก็สิบแปดบาทนะขนมปังเพิ่งสิบสองออมเล็ตยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับเออเขาทำลดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเดี๋ยวสักครู่ผมคำนวณให้นะ นะครับสามสิบหรือสิบแปด ร้านนี้ก็ทำลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะงงกับทำลดราคาพวกข้าวไข่ดาวข้าวไข่เจียวลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในข้าวผัดกะเพรานี่ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สงสัยร้านแรกๆอาจจะไม่มี จี พี นะครับยังไม่มี จี พี ก็คือโปรเปิดร้านก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามาดูกันนะครับรีบๆสั่งครับตอนเปิดร้านแรกๆนะครับยังได้เยอะคุ้มราคาราคาถูกอยู่นะครับ นี่นะครับเราสั่งมานะครับเดี๋ยวดูสั่งอะไรมาบ้าง นี่นะครับ สั่งมานะครับ สิบสี่ห้าหนึ่งได้ของตอน <laughs> ผมสั่งไปแค่ไหนเก้ากล่องนะได้ของตอนสิบหกนนะครับ ร้านก็ยังงงๆถ้าไรเดอร์ไม่ถึงร้านเนี่ยคงยังไม่รู้ยังกดรับออเดอร์ไม่เป็นนะครับ ดูฮะผัดกะเพราเนื้อครับแปดกล่องนะครับ สั่งเผ็ดมากๆแยกกับกะเพราหมูกล่องหนึ่งเห็นมาก แล้วก็นี่คือขนมปังปิ้งนี่คือระบบแถมนะครับ เบ็ดเสร็จสองร้อยสี่สิบสามบาท ร้านนี้ส่งถูกนะครับ ส่งใกล้ๆศูนย์บาทนะครับเลือกส่งนอนรอได้ ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Miss You สูงสุด หนึ่งร้อย บาท ใช้ไป เก้าสิบเจ็ด บาท จนถึงจุดคุ้มทุนละ เบ็ดเสร็จจ่ายไป หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้ของแล้วเป็นอย่างไร นี่ครับคุณผู้ชมข้าวเก้ากล่อง <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งไรเดอร์นะ ผมก็เวลาผมเป็นไรเดอร์ผมรับผมก็โอเคนะข้าวมันเยอะแต่ ไม่เร่งไงเอาไปเรื่อยๆเปื่อยๆครับ ไม่เร่งเวลาเขานะครับ ร้านนี้ร้านมือใหม่แต่จริงๆแล้วมันไม่น่านานหรอกผัดแค่สองกระทะก็จบแล้วนะครับ ผัดกะเพราหมูกระทะหนึ่งนะครับ แล้วก็ผัดกะเพราเนื้อกระทะหนึ่งแล้วก็มายึดตักแบกตักแยกตักแบ่งเอานะฮะ หรือว่าเราหุงข้าวอยู่ไม่แน่ใจ <laughs> นะครับ อันนี้คือของแถมครับ ของแถมคือขนมปังปิ้งนะครับ เขาแถมขนมปังปิ้ง ขนมปังปิ้งก็สามารถเลือกได้ครับ เอาช็อกโกแลต เอาสตรอเบอรี่ หรือจะเอาเอ่อ นมเนยไอ้นมน้ำตาลนะครับ ดูข้าวสิครับ ข้าวให้มาเต็มกล่องเลยนะครับ เหมือนกันทุกกล่องนะครับ ให้มาเหมือนกันทุกกล่องเต็มกล่องอย่างนี้เลย ดูสิเห็นไหมครับ อย่างเยอะนะครับ อย่างเยอะ โอ้โห ข้าวอย่างเยอะอย่างเพียบครับ อัดแน่นด้วยนะฮะ โอ้ ร้านร้านพวกแพงๆร้านทั่วไปผมเจอวิ่งส่งเหมือนกันนะครับ มีครึ่งกล่องมั่งมีมีไม่ถึงพูนอ่ะ มีอาจจะเป็นตาดปาดนี้บ้างนะครับ อันนี้อัดมาทั้งพูนกล่องนะครับ ยังไม่พอครับ นี่ผมสั่งให้แยกกับข้าวผมนะ เก็บไปกินหลายมื้อนะครับ อันนี้ครับคือผัดกะเพราเนื้อ ผมสั่งเผ็ดเผ็ดได้ใจฮะ ใส่พริกใส่มาหูสีสันสุดฉูดฉาดดีครับ ผมแกะชิมแล้วนะครับ อืม รสชาติเผ็ดดีได้อย่างใจครับ แต่ว่าเนื้อไม่เหนียวด้วยนะฮะ เนื้อไม่เหนียวเลยนะครับร้านนี้ ก็นี่ครับ ยี่สิบเจ็ดบาท โอ้ เอากำไรมาจากไหน แล้วก็นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ แต่ผัดกะเพราร้านนี้แปลกฮะ ใส่กะหล่ำปี นะฮะ มีกะหล่ำปีปนมาแต่ไม่เยอะเท่าไหร่สงสัยเป็นหน่อไม้หมดหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะฮะ กะหล่ำกะหล่ำปีมันถูกนะโลสิบกว่าบาทคลองเตย นะครับ ผมซื้อประจำอยู่โลสิบสามบาทนะฮะ ต่ำสุดตอนนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ หยวนหยวนกันได้แค่ยี่สิบเจ็ดบาท <coughs> ทานโทษครับ นี่คือกะเพราเนื้อนะครับ ยี่สิบเจ็ดบาท นี่ฮะเขาแยกแยกมาให้นะฮะ เนื้อแพงเราเข้าใจครับ เข้าใจแหมอย่างนี้บางร้านนี่ก็หกสิบเจ็ดสิบเข้าไปแล้วเนาะ โอเคนะครับกะเพราเนื้อ ส่วนมาดูกะเพราหมูครับกะเพราหมู นี่ครับ หมูให้เยอะหน่อยเห็นครับ หมูได้เยอะขึ้นเห็นครับ สั่งเผ็ดได้เผ็ดนะครับ สีสันได้ใจจริงๆเลยนะฮะ รสชาติดีครับ ผมล้วงชิมแล้วนะครับ ไม่ถุงเลอะเลย ล้วงชิมแล้วนะครับ นี่ เผ็ดนะฮะ เผ็ดกำลังดีครับ เค็มมันอ่อนนะครับ แบบอยากกินเค็มมากก็มาปรุงเพิ่มเอานะครับ โดยรวมถือว่าดีคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ร้านนี้นะครับ ลองไปสั่งสั่งดูนะครับ เพราะว่าถ้าอาจจะเลยโปรโมชั่นพ่วงเปิดร้านใหม่แล้วอาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับ ลองดูนะครับร้านนี้ ร้านนี้นะครับ ชื่อร้านป้าจิบขายนะจ๊ะ อยู่วชิรธรรมสาธิต ห้าสิบเจ็ด นะครับ ตรงโกงบ่อปลานะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับ ร้านไหนดีเราก็อวย ร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเอง ขอบคุณและสวัสดีติดตามรับชมครับ Rider Review